พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวง งาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า กำลังจะกลับมาอีกครั้งและคุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด งานนี้จะนำเสนอกองทัพสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดเกือบ หนึ่งร้อย รุ่นจากแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกที่จะตอบสนองความต้องการทุกประการของคุณ พร้อมกับโปรโมชั่น และดีลพิเศษที่คุ้มค่าวันนี้เรามีรายการแท็บเล็ต สิบสาม รุ่นที่น่าสนใจ และน่าใช้จากงานนี้มาแนะนำครับ iPad รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบห้า ชิป เอ สิบหก ถือเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูง ด้วยชิป เอ สิบหก ที่ทรงพลังจอภาพ Liquid Retina ขนาด สิบเอ็ด นิ้วที่สดใส และกล้องหน้า สิบสอง เอ็ม พี พร้อม Center Stage ในแนวนอนทำให้เหมาะสำหรับการสร้างสรรค์และทำงานอย่างราบรื่นราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Samsung Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Ultra สิบสี่จุดหก นิ้ว เป็นแท็บเล็ตระดับพรีเมียมที่บางเฉียบแต่ทรงพลังมาพร้อมหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วที่สว่างและคมชัด พร้อม Galaxy เอ ไอ ที่ช่วยสรุปเนื้อหาและสร้างสรรค์ง่ายๆ ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Lite ห้า จี เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่า และรองรับ ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดเก้า นิ้วชิป Octa Core และ แรม หก จี บี ทำให้เหมาะสำหรับการทำงาน และรับชมสื่อราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi Pad Mini Tablet ขนาด แปดจุดแปด นิ้วที่พกพาสะดวก แต่มีประสิทธิภาพสูง จากชิป MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ หน้าจอ สาม เค และรองรับ Xiaomi Focus Pen ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi Pad เจ็ด แท็บเล็ตที่เน้นประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม หน้าจอ สาม สอง เค และลำโพง สี่ ตัวรองรับ Dolby Atmos ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Redmi Pad สอง แท็บเล็ตที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงคุ้มค่าด้วยหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วความละเอียด สอง ห้า เค และลำโพง สี่ ตัวรองรับ Dolby Atmos ราคาเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท OPPO Pad เอส อี แท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวมีหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ และลำโพง สี่ ตัวพร้อมเทคโนโลยี Omnibearing Sound Field ราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท HUAWEI MatePad เอส อี สิบเอ็ด แท็บเล็ตดีไซน์โลหะบางเบามาพร้อมหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว HUAWEI Full View Display ความละเอียด เอช ดี และลำโพง สี่ ตัวปรับแต่ง โดยเทคโนโลยี HUAWEI Assistant เก้าจุดศูนย์ ราคาเริ่มต้น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท HUAWEI MatePad Pro สิบสองจุดสอง แท็บเล็ตเรือธงที่เน้นการสร้างสรรค์มาพร้อมจอ Tandem โอ แอล อี ดี PaperMatte ขนาด สิบสองจุดสอง นิ้วความละเอียดสูง และรองรับ HUAWEI MPEN และราคาเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท HONOR Pad เอ็กซ์ เก้า เอ แท็บเล็ตที่เน้นประสบการณ์ความบันเทิงมา พร้อมหน้าจอ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วความละเอียด สอง ห้า เค และลำโพง สี่ ตัวรองรับการใช้งานยาวนานราคาเริ่มต้น แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท HONOR Pad สิบ แท็บเล็ตที่เน้นประสบการณ์ภาพและเสียง พรีเมียมมาพร้อมหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วความละเอียด สอง ห้า เค และลำโพง หก ตัวพร้อม HONOR Spatial Audio ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Infinix X P D ยี่สิบ Pro Tablet Premium ที่ครบเครื่องมาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบสอง นิ้วความละเอียด สอง เค และลำโพง สี่ ตัวรองรับ ดี ที เอส Audio ราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท TCL Paper สิบสี่ แท็บเล็ตที่เน้นสุขภาพดวงตามา พร้อมหน้าจอ สอง สี่ เค ขนาด สิบสี่จุดสาม นิ้ว พร้อมเทคโนโลยี Paper สามจุดศูนย์ ที่ลดแสงสะท้อนราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท งาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อย่าพลาดโอกาสนี้สำหรับการหาซื้อแท็บเล็ตเครื่องใหม่